เมื่อกี้ก็คุยเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาไปไปเยอะแล้วนะครับ ทีนี้อยากถามเรื่องทั่วๆไปบ้าง เช่นแบบ เรื่องเรื่องงานที่อาจารย์กำลังทำอยู่อะไรเงี้ยครับเช่นแบบเออปีนี้อาจารย์มีงานแสดงค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยแบบอยากจะเล่าประสบการณ์นิดนึงว่ามันมีโชว์อะไรที่น่าสนใจหรือว่าไปเจอเจออะไรมาที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับ
อืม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 
เด็กๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ จริงๆผมไม่ได้มีมีโชว์เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ว่าก็ แล้วแต่จังหวะที่ที่ที่แบบมันออกไปปีนี้เอ่อที่ไปมาชัดๆก็ไปซิดนีย์มาก็ส่วนตัวก็ เอ่อส่วนตัวก็ไม่ไม่มีอะไรมากไปกว่าเฮ้ยเอ่อเอ่อไปทำงานหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ไปดูงานของชาวบ้าน ก็ไม่เคยไปซิดนีย์มาก่อนก็พบว่า โชคดีที่เอางานชิ้นที่ ชิ้นที่เราเราก็คิดอยู่ในใจว่าชิ้นนี้อีกแล้วเหรอวะอะไรประมาณนี้นึกออกไหมต้องไปโรยแป้งต้องไป ตัดแผนที่แล้วอะไรก็ว่านไปใช่ไหมครับ แต่ว่า ในในส่วนตัวนะก็คือเออดีมัน สำหรับผมผมก็ดีใจที่ได้ไปทำตรงนั้นมันมันมันเกิดขึ้นตรงนั้นแล้วก็มี feedback ประมาณนึง แต่สิ่งที่มันได้มากกว่าไปทำงานของตัวเองคือการ การไปเห็นงานของคนอื่นซึ่ง เอ่อผมคิดว่า อย่างที่ถ้าถ้าถ้าจะโยงไปถึงคำถามชุดเมื่อกี้นิดนึงนะครับอย่างอย่างสมมุติถ้ามันเกี่ยวพันกับการสอนหนังสือผมผมผมคิดว่า เอ่อการทำไม่ได้สำคัญน้อยไปกว่าการเห็นนะ ในความคิดของผมนะคือคือผมยังชอบเสพอยู่ ผมเสพผมไม่ได้หมายความว่าเอ่อผมจะต้องไป ผมผมต้องไปอยู่ในในอานัตของใครหรือจะใครจะมามีอิทธิพลกับผมไอ้ตรงนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าการเสพมันคือการเติมให้เราให้เราโตขึ้นนะนะครับมันทำให้เราไม่แคบแล้วก็ผมคิดว่า ผมพูดเล่นๆที่เล่นที่จริงอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆหรือว่าลูกศิษย์อยู่เสมอว่า เราออกไปจากที่นี่กันเถอะ ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่นี่คือสิ่งที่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 เอ่อ ผมมันเป็นประสบการณ์ตรงแล้วผมคิดว่ามันสำคัญมากคนที่คนที่เอ่อ มีโอกาสไปอยู่ข้างนอกสักพักหนึ่ง ผมคิดว่าจะเข้าใจตรงนี้นะมันจะ ท็อปก็น่าจะเข้าใจคือมัน มันมันเชฟเราพอสมควรการอยู่ในนี้ก็เชฟเราใช่ไหมครับการอยู่ในนี้ก็สร้างเราแบบนึงการไปอยู่ข้างนอกเอ่อเอ่อมันก็มันก็ช่วยสร้างเราทีนี้เอ่อแต้มต่อของมัน ไม่ว่าใครจะเรียกมันว่าแต้มต่อหรือไม่ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมนะการไปอยู่ที่อื่นเนี่ย สำหรับผมมันมันทำให้ชีวิตผม มันทำให้ชีวิตผมดีขึ้นในแง่ของในแง่ของการมอง แล้วก็การตีความอะไรบางอย่าง ใช่ไหมครับ ตอนนี้ เอ่อ ถ้าพูดถึงงานที่มันน่าสนใจผมผมคิดว่าเราอยู่ในพศที่ผมอาจจะผิดก็ได้นะเราอยู่ในพศที่อะไรก็เป็นไปได้ ใช่ไหมครับซึ่งสำหรับผม ผมอยากกลับไปเป็นหนุ่มมากเลย ผมอยากอายุสักยี่สิบห้า
อ่า
ในขณะที่ผมมีความคิด แล้วก็สมองก้อนปัจจุบันอยู่นะซึ่งใครอาจจะ คิดว่าผมเป็นยังไงผมไม่สนแต่ผมคิดว่าสมองก้อนผมมีอยู่ตอนนี้ถ้าลดอายุหมายความว่าผมต้องการการไอ้ช่วงเวลาที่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 ผมอยากจะทำงานให้ให้มันนานขึ้นไปอีกผมคงอยู่ได้อีกไม่กี่ปีใช่ไหมครับแต่ว่าผมอยากผมอยากจะทำงานต่อในขณะที่ เอ่อผมอยากจะแข็งแรงพอที่จะ ที่จะทำงานต่อเพราะเพราะอย่างที่คำประโยคเมื่อกี้ครับทุกอย่างมันเป็นไปได้ทุกอย่างมันเป็นไปได้ เอ่อหมดอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่า เรามองมันยังไงแล้วเราเอ่อ แล้วเราให้ความสำคัญมันยังไง เอ่อพอถึงตรงนั้นปุ๊บสำหรับผมนะศิลปะศิลปินมันก็มันมันมันไม่ใช่อะไรอ่ะ มันมันมันอยู่ที่ว่าเฮ้ยเฮ้ย คุณเห็นอะไรแล้วคุณอยากจะแล้วคุณอยากจะพูด อะไรออกไป ในรูปไหนก็ไม่รู้งานใหม่ที่ผมพยายามผมพยายามทดลองทำอยู่ไม่ใช่ทดลองครับก็ก็ทำนะแต่งานมันเป็นลักษณะทดลองตลอดชีวิตอยู่แล้วเนาะ ก็ผมก็พยายามจะ ผมยกขออนุญาตยกตัวอย่างงานผมผมก็พยายามที่จะใช้ไอ้ไอ้สิ่งที่มันมีอยู่รอบตัวผมนะ ไอ้สื่อสารมวลชนที่มันเปลี่ยนนะโลกที่มันแคบลงเอ่อเท่าเท่าจอคอมพิวเตอร์แต่ว่าเวลาเรากดคลิก คลิกหนึ่งนี่โอ้โหมัน มัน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 กว้างจน มันกว้างแล้วก็ กว้างจนเราคว้าทุกอย่างได้ไม่หมดแต่ว่ามันมีผลกับชีวิตเรามันมีผลกับคนคนรุ่นคนรุ่นนี้หรือว่ามันมันอาจจะมีผลกระทบกับคนรุ่นหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นผมพบว่ามันน่าสนใจมากแล้วผมก็คิดว่า เฮ้ยผม ผมอยากจะพูดอะไรบางอย่างผ่านสิ่งเหล่านี้เป็นต้น ใช่ไหมนั่นคือข้อยืนยันของผมที่ที่ผมผมคิดว่า ปัจจุบันนะสำหรับผมนะมันสนุก มันอาจจะไม่ไม่ได้มี master masterpiece แบบโบราณนึกออกไหม มันคงไม่มีสิ่งมหัศจรรย์ใดๆแล้วนะครับคือคือถ้าคุณสร้างตึกแบบในประเทศบางประเทศได้แล้วมันไม่มีสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่เท่าไหร่ของโลกแล้วแต่ว่ามัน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 เป็นสิ่งละอันพละน้อยที่ที่สำหรับผมมันน่าสนใจไปหมด แล้ว เอ่อแล้ว ผมคิดว่า จากการที่เราเดินออกไปจากการที่ไปดูงานข้างนอกหรือว่าไปทำงานข้างนอกด้วยผมคิดว่า ถ้าถ้า เพียงแต่เรายืนยัน มันมีที่มีทางให้เรายืนอยู่ ผมไม่ได้พูดว่าเราจะยืนอยู่อย่างสบายนะครับแต่หมายความว่าแต่หมายความว่าต่อให้คุณต่อให้คุณเป็นกบฏ ต่อให้คุณก้าวหน้าต่อให้คุณ conservative ต่อให้คุณอะไรขนาดไหน มันมันมีที่ยืนสำหรับคุณอะ แล้ว มันอยู่ที่ว่า คุณยืนวงเล็บยื้ออยู่ตรงนั้นอะได้ได้นานขนาดไหนหรือว่าคุณถ้าคุณจะเคลื่อนคุณจะเคลื่อนไปด้วยจังหวะแบบไหน
ทีนี้มีมีคำถามหนึ่งคือเรื่องงานควรแสดงให้ถูก right place and right time ก็คือถูกสถานที่แล้วก็ถูกเวลาเนี่ยครับ อาจารย์คิดว่าอาจารย์มีความเห็นไงกับประเด็นนี้บ้างในงานศิลปะของของอาจจะเป็นของตัวเองแล้วก็ของคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของคนอื่นผมไม่กล้าพูดนะครับผมไม่กล้าผมไม่กล้าพูดเพราะเวลาเราดูงานคนอื่นเรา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 จะเราจะ ดูในฐานะผู้มองซึ่ง สำหรับผม requirement ใช่ไหมไม่อยากพูดภาษาอังกฤษอะไรนะไอ้ไอ้มันมันมันก็อาจจะต่างไปแต่ในฐานะเอาในฐานะคนทำก่อนในฐานะคนทำผมผม เอ่อส่วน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 ตัวผมเอ่อแล้วก็บุคลิกภาพแบบผมนะครับเพราะพูดแทนคนอื่นไม่ได้ก็คือว่า เอ่อ ถูกที่ถูกทางหรือเปล่าผมผมไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าผมจะคิดอยู่เสมอว่าว่าเอ่อ งาน เอ่อสิ่งที่ผมวางลงไปอย่าเรียกว่างานเลยนะครับเพราะว่า เพราะว่าบางครั้งแม้แต่คำพูดของเรา หรือไม่ต้องพูดด้วยซ้ำแม้แต่สายตาของเรานะครับ เอ่อมันมี มันมีผลกระทบ กับอากาศข้างนอกเป็นอย่างน้อยเสมอ ใช่ไหมครับผ่านอากาศข้างนอกไปอย่างตรงนี้ระหว่างผม ระหว่างอากาศที่กั้นอยู่เนี่ยก็คือท็อปอ่ะ ผมมองท็อปด้วยสายตาแบบเนี้ย สมมติแบบเนี้ย นึกออกไหมฮะท็อปอ่านผมแล้วล่ะ
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ เอ่อที่ทาง right time right right place อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ผมผมผมไม่รู้ผมไม่ตอบแต่แต่ผมผมผมในในฐานะที่ผมทำงานผมผมจะคิดอยู่เสมอว่า เอ่อ ผมจะพูดแล้วมัน มันเอ่อเอ่อมันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นปกติของมนุษย์นะหรืออย่างน้อยมนุษย์แบบผมที่ผมคาดการเอาเหมือนกันนะครับว่าว่า ถ้าผมวางสิ่งนี้ลงไป มันจะเกิดอะไรขึ้น แล้ว แล้วมันจะทำให้ผมคิดอะเพราะผมผมถูกสอนให้คิดอะว่า ว่าคำว่า คำว่าพิจารณาเนี่ยยังสำคัญในในในชีวิตของเราในการอยู่ร่วมกัน แบบเดินไปข้างหน้าที่ไม่ใช่เดินแล้วก็ชกกันเดินแล้วก็ชกกันไม่ใช่อย่างนั้น นี่ในฐานะคนทำไม่รู้ตอบหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าผมตอบ เอ่อ ในฐานะของของคนดูผมก็ เอ่อ มันมันก็มีอยู่มันก็มีอยู่หลายระดับนะครับถ้าผมพูดในอายุ ผมขนาดนี้ผมคิดว่าผมรับได้ทุกอย่าง เอ่อแต่สำหรับผม มันมี ใช้คำนี้ ในฐานะของคนดูนะ มันมีงานถ้ามันคืองาน มันมีงานที่น่าสนใจกับไม่ไม่น่าสนใจมีงานที่ดีกับงานที่ไม่ดี มีงานที่ work กับงานที่ไม่ work หมายถึงงานที่ทำงานกับงานที่ไม่ทำงาน เอ่อ งานที่ถูกกาลเทศะ มีไหมเนี่ย เอ่อ ผมคิดว่ามันผูกอยู่กับมันผูกอยู่กับว่าเอ่อ งานชิ้นนั้นอ่ะมัน ทำงานหรือเปล่า ถ้ามันไม่ทำงาน มันก็คงมันก็คงไม่ไม่ใช่กาลเทศะในในความหมายที่ผมตีความนะครับ
เหมือนอาจารย์รู้ใจผมจะถามคำว่ากาลเทศะต่อเลยครับว่าศิลปะมีกาลเทศะหรือเปล่าแต่อาจารย์ก็ตอบไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะตอบผมคำถามคำนี้ก่อนที่ผมจะตอบผมคิดว่าผมต้องคิดอะ นึกออกไหมนั่นนั่นคือนิสัยของผมผมต้องคิดเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะเพราะเพราะผมคิดว่า คำนี้ไม่ง่าย ผมยกตัวอย่างเช่น เรา เราด่าเอ็ดแอใคร ต่อหน้าใครได้หรือเปล่า เอ็ดแอท็อปอย่างเงี้ย นึกออกไหม ไม่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไม่หรือว่าเราจะโกรธกันผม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 คิดว่าผมคิดว่าที่มาก่อน ที่มาก่อนเอ่อกาลเทศะ เอ่อสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวจริงๆเอ่อมันอาจจะเป็นท่าที ผมไม่ใช่ hardcore ผมไม่ได้สุภาพนะเอ็ดแอไอเอียตลอดเหมือนกันนึกออกไหมแต่ว่าแต่ว่าท่าทีที่เราจะ ที่เราจะ อะไรอะ ท่าทีที่เราจะส่งออกไป สมมติว่านี่คือเนี่ยมันมันคืองานแต่ว่าถ้าเราถ้าเราเปรียบเทียบการสื่อสารผ่านงานเนี่ย เป็นการต่อสู้ สมมติผมเป็นนักมวยผมยกตัวอย่างอันนี้เสมอ คุณชกกับไมค์ไทสันอะ ผมเนี่ยนะชกกับไมค์ไทสันเนี่ยเอาไม้ เอาไม้เนี่ย สามนิ้วขึ้นไป ผมก็คิดว่าผมร่วง นึกออกไหมฮะ คนอาจจะเห็นนะคนดูอาจจะเห็น ว่า นิพันธ์ ถือไม้หน้าสาม ขึ้นไปชกกับไมค์ไทสัน แล้วไงอ่ะ คนเชียร์ผมก็มี นึกออกไหมฮะคนเชียร์ผมก็มี แต่ผมคือคนที่ถูกน็อกอยู่บนเวที ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ถ้าเราเปรียบเทียบว่าว่าว่ามันคือการสื่อสารผมผมคิดว่า ผมคิดว่า ผมรู้แหละว่าผมรู้แหละนั่นคือคู่ต่อสู้ แล้วผม ผมพูดแบบนี้คงเข้าใจนะ
เข้าใจเข้าใจครับ
เออ เฮ้ยมันต้อง มันต้องรู้เขารู้เราเหมือนกัน เราอาจจะสละชีวิตเราได้นะ เพราะ ลูกปืนสมมติว่าลูกปืนเจาะกะโหลกนะ วูบเดียวเท่านั้นอ่ะเราก็ไม่มีความรู้สึกแล้วล่ะ
ใช่
นึกว่าวูบเดียวเท่านั้นอ่ะเราไม่มีความรู้สึกแต่แต่ผมแต่แต่แต่ว่าผมมันมันมันอาจจะปลุกนู่นจุดนี่ใช่ไหมครับ เอ่อ ซึ่ง ผมไม่ได้ผมผมไม่ได้คิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำผมไม่ได้พูดว่านั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เอ่อ เอ่อ มีคนถ้าถ้าจะมีคนทำยกตัว ยกตัวอย่างเช่นออกไปประท้วงอะไรอย่างเงี้ยนะมันมีคนที่ออกไปประท้วงกับคนที่นั่งกดคีย์บอร์ดอยู่ อยู่ที่บ้านแล้วก็เอ็ดแอเอ็ดแอเอ็ดแอนะเอ้ยกูเป็นเสรีชน แต่มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เดินอยู่ข้างหน้ารับลูกปืน เฮ้ยมันมันมันมีมันมีมันมี อะไรนะมันมีกลุ่มคนแบบนี้อยู่มันมีตำแหน่งอยู่ คน เอ่อคนทั้งสองกลุ่มสามกลุ่มเหล่านี้เนี่ย ใช้คำว่ากาลเทศะแบบไหนเนี่ยผมไม่รู้ นึกออกไหมแต่ว่า เขามีท่าที แล้วผมคิดว่าไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ไอ้ที่กดคีย์บอร์ดอยู่หลังแป้นเนี่ยแม่งมีเวลา แล้วแม่ง นึกออกผมผม ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่หลังคีย์บอร์ดแต่ผมไม่เคยใช้ ผมคิดว่าผมไม่เคยใช้ท่าทีหลังคีย์บอร์ดของผม อะไรอะ สร้างให้ใครสักคนหนึ่งเดินออกไป ข้างนอกแล้วก็ ไปถูก ไปอยู่ใน สภาวะที่เอื้อต่อการที่จะ ชั่ววินาทีแล้วก็สติสัมปชัญญะดับวูบ นี่นี่เป็นการพูดพูดเปรียบเทียบนะครับผมอาจจะ อันนั้นนิดหน่อยแต่ว่าแต่ว่านั่นนั่นเอ่อนั่นนั่นคือสิ่งที่สิ่งสิ่งที่ผมคิดว่า เรารู้ว่ามี เรารู้ว่าโจทย์มันคืออะไร ไมค์ไทสันนะเว้ย แล้วเราเห็นไมค์ไทสันไหมครับ วันหนึ่งเขาก็ แพ้ภัยตัวเอง หมัดหนักขนาดไหนมันก็มีวันเบาอ่ะ หรือว่าจนถึงวันที่วันที่เขา ไม่รู้เขาเป็น nobody หรือเปล่าแต่ว่า มันก็มีมันก็มีความรู้สึกที่ที่มันเป็นเพียงผมผมคิดว่าผมผมไม่ได้ คือ บางบางอย่างบางบางอย่างบางอย่าง ผมถึง เอามาเอาอะไรกับผมไม่ได้นะต้องพูดแบบนี้เพราะเพราะผมเป็นผมไงผมผมเนี่ยจะผมเนี่ยจะจะ อายุขนาดนี้แล้วผมก็จะรอดูว่า ผมผมจะชกมันตรงไหน น้ำหนักผมแม่งเบาขนาดนี้ผมผมจะชกถ้าถ้าท็อปดูงานผมท็อปก็เห็นงานแบบผมละ นะที่จะ ที่ที่บางบางทีก็อาจจะตะโกนโหวกเวกนิดหน่อยบางทีก็อาจจะเป็นกระเทยนิดหน่อยคือ แอบแล้วก็แอบด่า แอบด่านิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่า แต่ว่าผมไม่นั่งอยู่หลังคีย์บอร์ดเฉยๆแน่ๆ
อันเนี้ยครับผมว่า right place and right time ครับ
<laughs> ผมไม่
มากๆเลยครับ
ผมไม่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 รู้เวลาเวลาเวลาอันนี้ต้องพูดอันนี้อันนี้กล้าพูดออกอากาศตรงนี้ได้เลยว่าเวลาเราพูดอะไรแบบนี้นะ จะมากจะน้อยเนี่ยผมคิดว่าผมคิดว่าท็อป ท็อปมีความคิดอยู่ในใจว่าท็อปหมายถึงอะไร หรือว่าหมายถึงใคร ถูกต้องไหมแต่ผมพูดรวมๆนะผมพูดรวมๆว่าว่า ถ้าผมในฐานะคนทำแล้วก็ผมในฐานะคนดู เอ่อซึ่งมันก็จะมีมิติของคนทำ ไปอยู่เสมอเพราะว่าเพราะว่า ถ้าเรามองทุกคนแบบเพื่อนนะ ไม่ใช่เราไม่มีน้ำยานะเว้ยแต่ว่าถ้าเราทุกคนถ้าเรามองทุกคนแบบเพื่อน เราอยู่หลังคีย์บอร์ด เราจะ ไม่ใช่ให้สตินะผมไม่ใช่ธรรมะขนาดนั้นแต่ว่า เราจะทำให้เขา เขาเขา ถ้าเขาจะสู้เขาจะสู้ยังไงได้บ้างวะ หรือถ้าเรารู้ถ้าหรือถ้าถ้าเป็นคนแบบผมหรือถ้าถ้ารู้สึกว่า จิ้มคีย์บอร์ดพิมพ์เป็นประโยคลงไปแล้วมันทำให้ มันมันยิ่งสร้างประเด็นขึ้นมาผมก็ผมคิดว่าเอ้ยผม อยู่เฉยๆแล้วก็แล้วก็ดู เพราะเวลาหนึ่งเอ้ยเพราะเพราะมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ ที่มันจะ ที่มันจะทำให้ทุกอย่างเรียบร้อยคือเวลา ไม่ไทสันก็แพ้เวลาครับ
ก็เป็นประเด็นที่ ผมคิดว่า น่าจะมีอะไรอยู่ในนี้แล้วไปตีความกันเองผมว่ามันจนตอบได้ชัดเจนมากเลยขอเปลี่ยนประเด็นมาเป็นเรื่องแบบเบาๆดีกว่าเรื่อง
อืมอืม
ครอบครัวบ้างเนี่ยครับอาจารย์มันอาจจะแบบว่า คือก็มันก็มันก็มีนะครับศิลปินที่มีครอบครัวมีลูกอยู่กันอย่างมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่าในในบ้านเราก็คงน้อยมากที่แบบศิลปินจะจะมีอาชีพที่ โอเคเหมือนคนปกติทั่วไปสามารถมีเงินจุนเจือครอบครัวอยู่กันได้อย่างแบบ มีชีวิตประจำวันที่ปกติสุขอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับอาจารย์อาจารย์ว่ายังไงมั่งครับ
เมื่อกี้พูดไปแล้วไง ท็อปอย่าเพิ่งรีบสรุปนะผมไม่ใช่คนคนเดียวแน่ๆแล้วก็ไม่ใช่คนแรกแน่ๆที่ที่ที่ ทำงานศิลปะไปด้วยแล้วก็มีลูกอยู่แล้วลูกตัว อายุเยอะถ้าถ้าจะมีประเด็นสักสักอย่างนึงก็คือผมอายุครึ่งร้อยเข้าไปแล้วใช่ไหมครับแต่ดันมีลูก ยังไม่สองขวบเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับแล้วดันทะลึ่ง ดันทะลึ่งทำทำงานศิลปะไปด้วยทะลึ่งไปมากกว่านั้นอีกที่งานศิลปะที่เรียกว่าศิลปะนะที่ทำเนี่ย มันไม่ มันไม่มีแนวโน้มที่มัน ที่มันจะสร้างรายได้ขึ้นมาในขณะที่มันกลับเอาเวลาเราไปเยอะอยู่เหมือนกัน เอ่อ จะพูดว่ายังไงดีอ่ะผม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 สำหรับผมง่ายๆนะคือคือคือเอ่อ เอ่อ คือ ต้องอันนี้ต้องพูดความจริงเลยใช่ไหมครับว่า พอ พออายุขนาดนี้แล้วแล้วดันมีลูกทั้งทั้งที่ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยกล้า ใช่ไหม ผมผมรู้สึกผมพูดกับเพื่อนกับใครหลายๆคนอยู่เสมอว่าผมขอบคุณไอ้หนูคนนี้จริงๆเพราะว่า เพราะว่า มันมันเขาไม่ได้เปลี่ยนผมนะ มุมมองของผมต่อชีวิตต่ออะไรที่ผมเกี่ยวข้องอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ แต่ว่า เอ่อ เขาเขาทำให้ผม มี เชยหน่อยนะมีสติมากขึ้นน่ะ นะนะแล้วก็ ถ้ามึงไม่เคยบริหารอะไรสักอย่างหนึ่งเลยในชีวิตของมึงมึงก็ต้องบริหารเวลาประมาณหนึ่งเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เอ่อมึงจะทำงานให้เสร็จได้ พร้อมๆกับ มึงมึงสามารถที่จะมีเวลาอยู่กับ เด็กคนหนึ่งซึ่ง เองรักเขามากเขาน่าจะรักมึงอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคุ้นเคยกันแล้วก็เวลาที่เราจะอยู่กับเขามันไม่เยอะครับเขาโตกว่านี้นิดนึงเขาก็จะเขาก็จะเขาก็จะออกห่างเราแล้ว
นี่อาจารย์แบ่งเวลายังไงครับระหว่างน้องเรียวกับงานศิลปะที่ทำ
ผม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 ขออนุญาตใช้คำว่าผมไม่แบ่ง
ครับ
คือผมทำไปตามธรรมชาติแล้วก็ เอ่อเอ่อแต่ว่าข้อหนึ่งที่ตอนหลังใช้ใช้อยู่มากก็คือผมผมผมบริหาร ไอ้งานที่ผมทำอยู่เหมือนกัน มันอาจจะมันอาจจะเอ่อเป็นจังหวะที่หลายๆอย่างมันมาบรรจบกันนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย อันนี้พูดให้ฟังชัดๆเลยนะมันมันมันอาจจะเป็นคำตอบอีกอีกหลายๆคำถามเหมือนกันเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าผมจะต้องงานของผมเนี่ยทุกตารางมิลลิเมตรเนี่ยจะต้อง จะต้องผ่านมือผมอะ ถึก นะถึกตัดขนาดไหนก็จะต้องตัดด้วยตัวเองจิ้มขนาดไหนก็ยังจิ้มจิ้มด้วยตัวเองแต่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 ว่า แต่ว่า ตอนหลังมันด้วยเหตุผลหลายอย่าง ทำงานแล้วไม่ทันความคิดตัวเองก็มีแล้วก็แล้วก็มีมีมีลูกเอ้ยต้องบริหารก็ต้อง ผมผมมีผมผมต้องหาคนช่วย แต่ คนที่ช่วยผมผมจะไม่ไม่ให้ช่วยผมร้อยเปอร์เซ็นต์ไง คือจะจะมีจะมีบางอย่างจะมีบางจังหวะจะมีบางส่วนของเนื้องานที่ที่ที่ผมจะต้องจะต้องไปจับอะ ฝรั่งคงไม่ได้มีปัญหาอะไรฝรั่งหลายๆคนไม่ได้ทำงานเองหรือแม้แต่คนไทยเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็ไม่ได้ทำงานเองแต่ว่าคิดแบบคนโบราณแบบผมนะครับก็คือ เอ่อถ้าจะมีอะไรที่ผมบริหารผมบริหารการ การไอ้ไอ้ทำงานของผมผ่าน ผ่านผ่านคนที่ช่วยผมซึ่งผมขอบคุณเขามากนะครับทั้งลูกศิษย์ก็ดีทั้งศิษย์เก่าก็ดีอะไรก็ไม่รู้ละหรือว่าคนอื่นก็ดี ในขณะที่อย่างที่บอกเมื่อกี้มันบังเอิญ มันเราอยู่ในช่วงจังหวะที่ที่ที่ว่า เฮ้ยเราไม่เชื่อว่า คนคนหนึ่งมันจะต้องมีลายเซ็นเหมือนเดิมเสมอไปอ่ะ ผมก็ผมอยากจะทำอะไรผมก็ทำใช่ไหมไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงก็ไม่เป็นไรไม่ไม่อยู่ใน เอ่อ ไอ้ contemporary art เล่มไหนที่มันตีพิมพ์อยู่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ทำทำไปตามทำไปตามจังหวะแล้วก็แล้วก็ ก็อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ ก็ก็ลองดูสิผมก็ไม่รู้ว่าแบบนี้จะรอดหรือเปล่านะครับ เอ่อก็ก็ลองดูดิ ลองดูสักตั้งหนึ่งถ้าถ้าถ้าเรายังทำงานอยู่ต่อได้ก็แสดงว่ามันรอดแต่ถ้าถ้ามันไม่รอดเราก็ต้องยอมรับใช่ไหมครับแต่ว่า เอ่อไอ้ตรง ไอ้ลูกชายที่แบบมันโตขึ้นทุกๆวันก็เรา มันสำคัญกว่าศิลปะไง <laughs> มันสำคัญกว่าเยอะ
เป็นบทสรุปที่ดีมากครับอาจารย์ <laughs> ก็ขอบคุณอาจารย์นิพันธ์ในวันนี้มากนะครับไว้ยังไงถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีละกันได้ครับ
ครับผมครับผม